ใครแม่งบิดอะไรวะนะ
บึดจะบึดบึดจะบึดบึดจะบึดบึด
มึงขับอะไรวะน่ะ
ทางยังไม่โล่งยังไปไม่ได้คนอื่นใช้แฮนด์เลี้ยวรถกูใช้คอเลี้ยวรถ
มึงไหวปะวะเนี่ยเออแล้วไอ้นี่อะไรเนี่ย
เขาบอกปั่นจักรยานมันได้สุขภาพงั้นกูก็ทำท่าปั่นไปเลยละกันกูจะได้สุขภาพด้วยเป็นไงฉลาดเปล่า
โหไอ้เหี้ยแต่ละองค์จะเจออะไรอีกเหี้ย
กู เฮ้ยเกาะเกาะ ตายแล้วกู
มึงทำไปเพื่ออะไร
มอไซค์ก็อยากขับรองเท้าสเก็ตกูก็อยากเล่น
ก็เอาที่มึงสบายใจ
ไฟแดงเขาบอกให้หยุด โอเคไฟเขียวกูไปได้
เฮ้ยไฟเขียวแล้วต้องรีบไป
ชีวิตมันแสนจะน่าเบื่อ มองกูอะไร
เนียนเนาะเนียนแหละเอาตะกร้ามาครอบหัวเดี๋ยวจ่าจะเรียกมึงเอาสิอือนี่แม่งก็ทุกซอกทุกมุมจริงๆโอ้โหนี่กระโหลกซะต่ำเลยมึงไม่ฝังลงดินไปเลยวะน่ะ
ต่ำๆสาวๆชอบ
วันนี้กูเจอบ้าเจอบออะไรมาวันนี้
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ผมจะพาไปดูอะไร ดูกันเลยครับผม
Okay.
ตามไปดูกันเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆทุกคน นี่ครับอะไร